อ่าสวัสดีครับผม อ่าผมก็มีเหรียญห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มาให้รับชมนะครับผมนี่ครับสภาพนะครับผม คือต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมนี่สภาพของเหรียญนี้อาจจะดำ <laughs> ดำหน่อยนะครับ นี่เป็นสภาพจริงครับผม พอดีผมก็สะสมเหรียญมานะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วคือผมสะสมเหรียญมาหนึ่งเดือนนะครับผม ผมสามารถหาเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับผม เหรียญหายากอันดับที่เก้านะครับผมหาได้แค่สามเหรียญนะครับผม ถึงแม้จะหายากในอันดับที่เก้าแต่ จากที่ผมหานะครับ หาได้แค่สองสามเหรียญนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่หายากอยู่นะครับผม เพราะว่ายอดการผลิตอาจจะสูงก็จริงแต่ว่า การผลิตมานานแล้วครับถึงทำให้เหรียญค่อนข้างจะหายากนะครับผม และเหรียญนี้ราคานะครับ ผมถามว่าราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ไม่มีใครให้ราคามานะครับ ผมราคาก็อยู่ที่เท่าเดิมครับห้าบาทนะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่ามีราคามากกว่านี้ ก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับผม ผมสรุปนะครับว่าเหรียญ ห้า บาทปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี้ค่อนข้างจะหายากนิดนึงครับผมแต่ก็ยังหาได้อยู่ในนะครับผม แล้วราคาก็ยังไม่สูงครับเท่ากับหน้าเหรียญนะครับผมโอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ